หว่องหน้าเหมือนเด็กมากเลย
เออก็บอกแล้วเราจะเซ็ตผมเธอบอกไม่ต้องเซ็ต
ว่าไงคะ นี่
ทำอะไรครับ
นี่กลับจากภูเก็ตแล้วก็มานี่เลยนะ
มาทำอะไร
มาฟังเปิดอัลบั้มของ T-BIGGEST นะคะ เดี๋ยวไปรอฟังว่าจะมีแบบไหนบ้างแต่ธีมงานอะจะเป็นแบบว่าหวานๆชมพู
เขาบอกแล้วว่าอัลบั้มนี้หวานเจี๊ยบ
ใช่สีชมพูนี่ก็ชมพู
เป็นไรอ่ะ
นี่ก็ชมพูหมดเลย วันนี้เป็นงานอะไรอะคะ
งาน เปิดอัลบั้ม
ได้
เปิดอัลบั้ม ขอบคุณที่มานะครับ
อัลบั้มใหม่
อัลบั้มใหม่ครับ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบบ้างอัลบั้มก่อนตึงมาก
ใช่
อัลบั้มนี้หวานเจี๊ยบเลย
เออ
รอฟัง
งานก็ได้ครับหวานเจี๊ยบเลย
แล้วก็ผมจะบอกว่าความพิเศษของทุกคนอาจจะมีคำถามในใจว่าทำไมคุณถึงเป็นหนึ่งใน guest ของเราอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมให้เดียเล่าดีกว่าว่าทำไมคุณถึงอยากเชิญแต่ละคนมางานนี้เพราะเขาเป็นคนพูดชื่อพวกคุณทั้งหมดในงานนี้ออกมาครับว่าอยากให้คุณมาฟังอัลบั้มกันที่บ้านของเรานะครับขอเสียงปรบมือให้กับเดีย T-BIGGEST อีกทีครับผม
อันนี้เป็นอัลบั้ม Teen Lover นะครับซึ่งจริงๆอ่ะทำเพลงแล้วก็ปล่อยอัลบั้มมาตลอดมันจะเป็นในนาม Underground ซะส่วนใหญ่แล้วก็ปล่อยเพลงถึงขั้นแบบว่าเราจะให้คนฟังเพลงอย่างเดียวอ่ะไม่ซีเรียสเลยว่าคุณจะต้องรู้ว่าเราเป็นใครเหมือนแต่ว่าอัลบั้มนี้รู้สึกว่าคิดเยอะมากแล้วก็เพลง Underground มันคือทำเพลงตามอารมณ์เนาะมันจะไม่ได้สรุปอะไรมาให้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเป็นอัลบั้มที่ค่อนข้างสรุปมาให้ก็คือสำหรับผมมันใส่ใจมากๆเลยสำหรับอัลบั้มเอาเป็นธีม Teen Lover เพราะว่าช่วงความรักของวัยรุ่นมันรักก็รักที่สุดเจ็บก็เจ็บที่สุดแบบยอมตายแทนได้บ้างอะไรเงี้ย มันจะเป็นอารมณ์ Teen Lover เนาะแต่ว่าช่วงนั้นผมก็จัดว่าผมยังเป็น Teen Lover อยู่
ช่อง prephim Channel นะครับ มาครับ ถามอะไรพี่เดียเป็นไงบ้างกับงานวันนี้ที่รู้อ่ะจริงๆช่อง prephim Channel เป็นหนึ่งในช่องที่เดียเขาพูดชื่อเหมือนกันว่าอยากให้มา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากครับที่ได้มาเพราะว่าก็ไม่รู้จักใครแล้วไม่ค่อยได้มางานแบบนี้ด้วยครับดีใจที่พี่เดียชวนมาครับเพราะว่าจริงๆก็ชอบพี่เดียอยู่แล้วเพราะว่าเขาคนเดียวทำได้ทุกอย่างเกี่ยวกับเพลงแล้วก็ออกมาดีทุกเพลง
เดียน่าจะมีอะไรอยากพูดเนาะเพราะว่าเขาพูดอย่างหนึ่งกับผมตอนที่ ชวนสองคนนี้มาครับคุณบูมกับคุณหมอง
ตอนปล่อยอัลบั้มก่อนหน้านั้นครับอัลบั้ม40 เพลงใช่ไหมแล้วก็จริงๆมันเป็นการกระทำที่แปลกๆกันแหละปล่อย40 เพลงจริงๆเราก็กลับปล่อยแล้วก็ไปใช้ชีวิตปกติเลยแล้วทีนี้นะมันมีอยู่หนึ่งเพลงที่เป็นคีย์หลักของชีวิตแล้วก็เป็นคีย์หลักของ สิ่งที่สื่อสารไปอัลบั้มนั้นแล้วก็ ช่อง prephim เนี่ย reaction เพลงนั้นแล้วก็ reaction ได้ตรงจุดมากๆก็เลยรู้สึกว่าช่องนี้คือก็ถ้ามีคน reaction ก็ช่องนี้ reaction ไปช่องเดียวก็จบแล้วไม่อยากที่จะดูช่องอื่นแล้ว
โอ้ยขอบคุณค่ะ
มันตรง
ขอบคุณค่ะ
ว่า
น้ำตาจะไหล ขอบคุณค่ะ
ครับผม คือ prephim Channel นี่ก็ในอย่างในวงการ hiphop ก็จะรู้จักกันดีนะครับเขาก็จะแบบ react เพลง hiphop เพลงต่างๆนะฮะ
ขอบคุณ
หากว่าเธอกับฉันต่างฝันกันคนละทางปล่อยเธอไปตามต้องการ เธออาจจะแค่ชอบแต่ไม่ถึงกับรักเธอไม่ต้องการให้คิดว่าไปกว่านั้นเธอแค่อัธยาศัยดี พูดไปก็ไม่เข้าใจ ว่าฉันรักเธอแค่ไหนและความรักไม่จำเป็นต้องสมหวังแต่เธอจะมีรักก็ตาม เธอคนที่เคยรักกลายเป็นคนที่เธอไม่ต้องการคนหนึ่งอยากจะรักแต่อีกคนต้องการจะลาเธอ ใครจะคิดยังไงก็ปล่อยคิดไป ฉันว่าเธอดูดีแบบไม่มีพิษภัย ถ้าไม่มีแค่รักยังมีที่บิ๊กไง ชอบทุกอย่างที่มัน big size อยู่ๆคืนนี้ก็พิเศษขึ้นมา ตั้งแต่เราได้จ้องตา แค่เพียงครั้ง
สมมติทำเสร็จแล้วแค่ให้เพื่อนฟังอ่ะยังเขินมากมากมากเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ทำไมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ทำไมกล้า
ไม่ใช่ แบบเขาเรียกอะไรแบบ mindset ในการแบบทำเพลงเสร็จมันต้องรู้สึกแบบนี้สิอะไรเงี้ยแบบ
พี่เดียเขาค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์ก็คือการ rap ที่เล่าออกมาแล้วเราเห็นภาพตามอะครับผมจุดที่เขาเล่าให้เราฟังอะบางทีมันเป็นคำพูดอะมันแต่พอมันเป็นดนตรีปุ๊บอะพอมีทำนองมีการเล่าแบบนี้มันทำให้เราทัชกับความรู้สึกของเขามากขึ้นก็เหมือนผมรู้จักพี่มากขึ้นไปอีกครับผม
ย้อนความหน่อยดีกว่านะผมจริงๆผมเป็นแบบแฟน Status เขามาก่อนในช่วงที่เขาแบบ dark หาเหวอะไร aggressive มั่งอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นแง่มุมของเขาแบบเรื่องโปรดิวเซอร์เรื่อง
Aggressive aggressive
rap หาเหวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พ่นๆมา มันก็ทำให้รู้ว่าแบบคนคนนี้ก็มีปมใช่ไหมแต่อัลบั้มนี้มันก็จะทำให้เห็นว่าเราก็มีการคลายปมมากขึ้นจากเพลงที่ลดทอนลงจาก 40 เพลงอัลบั้มก่อนมันก็ มันก็คลายปมให้คนฟังเหมือนกันนะหมายถึงว่า
ตั้งแต่แรกพี่ผมด้วยความที่ ผมก็มาหาพี่เดียเรียกได้ว่าช่วงนี้ก็บ่อย แล้วก็แบบเข้าไป Discord อะไรอย่างนี้บ่อย ผมก็รู้สึกว่าด้วยความที่เวลาผมฟังเพลงอะพี่ผมก็พยายามแบบ อยู่ใน mood อะไรแบบนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพยายามแบบคิดตามอะไรอย่างเงี้ยผมว่า ทุกเพลงมันมี story มันทำให้มีค่า มีค่าหมายถึงว่ามีคุณค่าทางจิตใจอยู่แล้วในแต่ละเพลงอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าทั้งหมดที่พี่เดียเปิดมาและ present ให้พวกเราฟัง มันมี moment อะไรบางอย่างในชีวิตทุกคนที่ต้องเจอแหละ ผมว่าถ้าใครกำลังอินหรือรู้สึกอะไรประมาณนั้นอยู่ ผมเชื่อว่าทุกเพลงในเนี้ยสามารถปลอบประโลมความรู้สึกเขาได้
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่หนูได้มาเจอพี่ด้วย แล้วมันทำให้พอหลังจากที่ ฟังเพลงทั้งหมดครบเนี่ย มันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูรู้จักตัวพี่เองมากขึ้นด้วยในแบบว่า ไม่ใช่แค่ฐานะศิลปินแต่ว่าในฐานะที่เป็นมนุษย์ด้วย
ก็จริงๆผมทำงานกับพี่เดียมานานมากแล้วไงพี่ตั้งแต่แบบผมก่อนเป็นทหารอีกแล้วเราก็เจอกันมาโดยตลอด แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องอัลบั้มนี้แล้วกัน จริงๆผมเห็นพี่เดียทำเพลงมาตลอดอยู่แล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าเพลงของพี่เดียเหมือนเป็นงานศิลป์มากกว่า เหมือนแบบแต่ละเพลงมันจะเป็นมิติของมัน แล้วก็ เขาค่อนข้างที่จะแบบมีความ artist สูงอะแล้วก็ คือเขารู้สึกอะไรเขาก็ถ่ายทอดออกมาในสิ่งที่เขาคิดได้ชัดเจนแล้ว หลาย ๆ เพลงที่เปิดมาเมื่อกี้นี้ผมฟังปุ๊บก็เห็นภาพเลย
คือตั้งแต่ฟัง hiphop มา อันนี้แบบคลุกคลีในวงการตั้งแต่แรกเลยนะ หมายถึงว่าแบบที่ถ่ายรูป ศิลปินอ่ะ คนที่ควรจะขายได้อะในเนื้อหาของที่เขา สื่อออกมา ควรจะเป็นเดีย เพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้ว มันเหมือนจะ ป๊อปแต่คือมันมีเนื้อหาหนัก แต่เขาเล่าในเรื่องที่แบบ มัน เสียงที่แบบว่ามันไม่กระโชกโฮกฮากอะมันจะเป็นเหมือนแบบ R&B มันจะเป็นแบบ ผมไม่รู้สิว่า อันเนี้ยผมเข้าใจว่าขายเป็นเรื่องรักของ Teen Lover แต่ว่าคุณภาพของงานคือต้องดีมากๆ
Yes.
I love you brother.
ได้ทำร่วมงานกับพี่เดียมา หลายเพลงแล้วร่วมงานกับเขามานานแล้วก็ยินดีด้วยกับอัลบั้มนี้นะคะ ก็สู้ๆต่อไปค่ะ
โอ้
ไม่อยากจะซึ้งมากแต่มันจะอ้วกอ่ะเข้าใจปะ
ทุกคนที่มามีเหตุผลกับเราหมดเลย แล้วก็ คืออย่างที่บอกนะครับ เลือกมา แล้วก็มัน รู้สึกดีมากๆที่มา แล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่ทำอะไรแบบนี้ ซึ่งเรื่องนี้ฮอกรู้ดี เพราะเมื่อก่อนก็คือปล่อยเพลงก็คือจะปล่อย แล้วก็ ไปทำอย่างอื่นต่ออันนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่ทำแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดีเหมือนกันเนี่ยจริงๆผมแบกความทุกข์มา5 วันนะจากบ้านนี้ ให้มันเป็นงานได้
เดียก็ลุยงานคือเขาจะอัปเดตตัดหญ้าหน้าบ้านทุกอย่างในวันนี้ครับผ่านการ decoration ใหม่หมดเลยแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันพร้อมรับทุกๆคนในวันนี้จริงๆผมไม่รู้จะพูดยังไงละผมก็ happy กับงานนี้แล้วก็ happy กับทุกๆคนแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับเดีย TBIGGEST อีกทีครับ แล้วก็ enjoy ต่อได้นะครับทานเครื่องดื่มทานอาหารกันต่อได้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้จริงๆอย่าลืมนะครับอัพอะไรก็ตามแท็ก TBIGGEST ได้เลยใน Instagram แล้วก็ hashtag #TBIGGEST Lover ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ